ครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการสาธิตนะครับการใช้ฟังก์ชันคณิตศาสตร์นะครับในการใช้สูตรในเรื่องของการสร้างเงื่อนไขนะครับก็คือสูตรของ if นะครับโดยนะครับมีเงื่อนไขมากกว่า 1 เงื่อนไขนะครับโดยตัวอย่างนี้นะครับจะสมมุติสถานการณ์เป็นการตัดเกรดนักศึกษานะครับซึ่งผมได้ตั้งเงื่อนไขไว้ 5 เงื่อนไขนะครับก็คือเมื่อคะแนนได้ 80 คะแนนขึ้นไปนะครับก็จะได้เกรด A นะครับเงื่อนไขที่ 2 ก็คือได้คะแนนตั้งแต่ 70 จนถึง 79 ก็จะได้เกรด B นะครับเงื่อนไขที่ 3 ก็คือ 60 ถึง 69 ก็จะได้เกรด C นะครับเงื่อนไขที่ 4 ก็คือคะแนนตั้งแต่ 50 ถึง 59 ก็จะได้เกรด D นะครับแล้วก็เงื่อนไขที่ 5 ก็คือถ้าใครได้คะแนนต่ำกว่า 50 ก็จะได้เกรด E นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันนะครับ นะครับก็เราก็จะไปที่เซลล์ที่เราต้องการได้ผลให้ผลมันปรากฏนะครับก็จะมาอยู่ที่เซลล์ C5 ตรงนี้นะครับผมจะใส่เงื่อนไขเข้าไปนะครับก็คือใช้ฟังก์ชันในส่วนของ if นะครับก็สูตรก็ขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายเท่ากับนะครับแล้วก็ใส่ if ไปนะครับนะครับ แล้วก็ตัวอันแรกนะครับก็คือ logical test ตรงนี้ก็คือเราจะใช้คะแนนนะครับโดยเราจะใช้คะแนนในเซลล์ที่ B5 ตรงนี้เป็นเกณฑ์ก่อนนะครับนะครับ B5 ผมตั้งไว้ว่านะครับจะต้องได้นะครับ80 ขึ้นไปถึงจะได้เกรด A นะครับผมก็ตั้งเป็น B5 นะครับมีคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ 80 นะครับแล้วก็ใส่เงื่อนไขนะครับซึ่งเงื่อนไขอย่างที่บอกนะครับก็จะตามนะครับต่อท้ายด้วยเครื่องหมายคอมมานะครับแล้วก็เครื่องหมายอัญประกาศนะครับ ในที่นี้นะครับถ้าได้เท่ากับหรือมากกว่า 80 ขึ้นไปก็จะได้เกรด A นะครับผมก็จะพิมพ์ตัว A ไปนะครับ นี่คือเงื่อนไขที่ 1 นะครับต่อมานะครับถ้ามีมากกว่า 1 เงื่อนไขนะครับเราก็ต้องทำเงื่อนไขที่ 2 ที่ 3 ต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอย่างที่แจ้งนะครับแต่ละเงื่อนไขต้องตามด้วยเครื่องหมายคอมมาก่อนนะครับ จะเข้าสู่เงื่อนไขที่ 2 นะครับ เหมือนเดิมเลยครับ if นะครับฟังก์ชัน if นะครับ ตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บนะครับ นะครับ นะครับ ตรงนี้นะครับก็ นะครับเงื่อนไขที่2ก็คือ นะครับมากกว่า หรือเท่ากับ70นะครับ นะครับก็จะได้เป็น เกรด B นะครับ นะครับนี่คือ เงื่อนไขที่2นะครับต่อมาเป็นเงื่อนไขที่3ครับผม นะครับก็เหมือนเดิมเลยครับ ใส่ if นะครับ มาวงเล็บนะครับ นะครับเงื่อนไขที่3นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับ60นะครับ จะได้เกรด C นะครับ นะครับได้3เงื่อนไขแล้วนะครับ ต้องไล่ไปทีละเงื่อนไขนะครับต่อไปเงื่อนไขที่4นะครับ เงื่อนไขที่4นะครับก็ มากกว่าหรือเท่ากับ50นะครับ ก็จะได้เกรด D นะครับ ต่อมาเงื่อนไขสุดท้ายนะครับ นะครับต่ำกว่า50นะครับ ต่ำกว่า50ก็จะได้เกรด E นะครับเพราะฉะนั้นผมใส่เครื่องหมายน้อยกว่าเลยนะครับ น้อยกว่า50นะครับ จะได้เป็นเกรด E นะครับ นะครับนี่คือทั้ง5เงื่อนไขนะครับ ทีนี้นะครับ สุดท้ายนะครับก็จะตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บปิดนะครับเป็นการปิดฟังก์ชันทั้งหมดนะครับซึ่ง วงเล็บปิดเนี่ยนะครับเราจะต้องใส่ตามเงื่อนไขนะครับตอนนี้เราตั้งไว้5เงื่อนไขแสดงว่า เราจะต้องมีวงเล็บปิดทั้งหมด นะครับ5ตัวนะครับ1 2 3 4 5นะครับก็จะได้ สูตรมานะครับผมอธิบายสูตรอีกทีนะครับว่า นะครับถ้าคะแนนในช่อง B5 เห็นไหมครับ มากกว่าหรือเท่ากับ80ก็จะได้เกรด A นะครับนี่คือเงื่อนไขที่1นะครับถ้าไม่เป็นไปตามนั้นนะครับเงื่อนไขต่อมาก็คือ นะครับถ้า B5 มากกว่าหรือเท่ากับ70ก็จะได้ B นะครับเงื่อนไขที่3ถ้า B5 มากกว่าหรือเท่ากับ60ก็จะได้ C นะครับเงื่อนไขที่4นะครับ ถ้า B5 นะครับมากกว่าหรือเท่ากับ50ก็จะได้ D นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับถ้าน้อยกว่า50ก็จะได้ E นะครับ เราไปดูคำตอบเลยนะครับ เห็นว่า นะครับ78นะครับคนนาย A ตรงนี้ได้78นะครับก็จะตกอยู่ในคะแนนใน ช่วงเกรด B นะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถ Copy สูตรนะครับมาใช้กับคนที่เหลือได้เลยนะครับ Excel ก็จะคำนวณเกรดให้อย่างอัตโนมัตินะครับ เราก็ไปดูคำตอบ สามารถดูคำตอบได้นะครับเห็นไหมครับใน B ยกตัวอย่างนะครับใน B ได้85ก็ได้ A เห็นไหมครับจะเห็นว่าสูตรได้คำนวณตรงทุกอย่างเลยนะครับ คนที่ได้ต่ำกว่า นะครับได้60จนถึง69ก็จะได้เกรด C นะครับยกตัวอย่างนาย L ตรงนี้กับนาย M นะครับ แล้วก็มีคนที่ได้ E อยู่ด้วยนะครับ1คนก็คือนาย O ได้ต่ำกว่า50นะครับคือได้45ก็จะได้เกรด E นะครับนี่ก็คือ ตัวอย่างในการใช้ฟังก์ชัน if นะครับแบบที่มีเงื่อนไขมากกว่า1เงื่อนไขนะครับ ไปประยุกต์ใช้ในการตัดเกรด นะครับเดี๋ยวในคลิปต่อไปเราจะดูว่าสามารถประยุกต์ใช้กับ งานด้านใดได้อีกบ้างนะครับขอบคุณครับ นะครับในตัวอย่างต่อมานะครับ ผมมีข้อมูลนะครับ ประชาชนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งนะครับได้วัด อัตราส่วนสูงนะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับแล้วก็มีการคำนวณนะครับตัวค่า BMI นะครับก็คือค่าดัชนีมวลกาย นะครับซึ่งค่าดัชนีมวลกายเนี่ยเราสามารถ ใช้สูตรคำนวณได้นะครับโดยการนะครับ ใช้นะครับน้ำหนักนะครับหารด้วย นะครับส่วนสูง นะครับแต่ว่าส่วนสูงเนี่ยเราจะคิดเป็นเม็ดนะครับแล้วก็ นะครับส่วนสูงยกกำลังสองนะครับแล้วก็จะออกมาเป็นค่า เขาเรียกว่าดัชนีมวลกายซึ่งดัชนีมวลกาย BMI เนี่ยนะครับ เราก็จะวัดได้ว่าตัวเราเนี่ยมี น้ำหนักมากหรือน้อยนะครับอ้วนเกินไปผอมเกินไปอะไรหรือไม่นะครับซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะใช้สูตร if นะครับมาเป็นตัวตัดสินเหมือนกันนะครับว่า นะครับแต่ละคนเนี่ยนะครับมีเกณฑ์ดัชนีมวลกายอยู่ในระดับใดนะครับโดยเราตั้งเกณฑ์ไว้ 5 เกณฑ์นะครับ ก็คือดัชนีมวลกายถ้าต่ำกว่า 18.49 เนี่ยนะครับก็ถือว่า มีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างจะผอมเกินไปนะครับ ถ้าว่าเกณฑ์ดัชนีมวลกายอยู่ที่ 18.5 ถึง 24.9 ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ ถ้าอยู่ในช่วง 25 ถึง 29.9 แล้วเนี่ย จะถือว่าเริ่มมีน้ำหนักเกินนะครับอาจจะต้อง มีการลดน้ำหนักโดยการออกกำลังกายอะไรต่างๆบ้างนะครับแล้วก็ถ้าค่าดัชนีมวลกายอยู่ที่ 30 ถึง 39.9 เนี่ยจะถือว่าอ้วนนะครับ เริ่มมีโรคอ้วนนะครับแล้วก็ถ้า 40 ขึ้นไปเนี่ยแล้ว นะครับจะถือว่า อยู่ในสภาวะอ้วนขั้นรุนแรงนะครับแล้วก็อาจจะเสี่ยง ต่อโรคต่างๆได้นะครับเราก็เดี๋ยวเราลองมาใช้สูตร นะครับ if ในการคำนวณฟังก์ชันในการคำนวณเงื่อนไขต่างๆกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยาย ตรงเซลล์ดูให้ชัดให้ดูชัดๆนะครับนะครับแน่นอนครับสูตร นะครับเราก็จะ ใช้ ฟังก์ชัน if เหมือนเดิมนะครับ นะครับ เริ่มต้นด้วยเครื่องหมาย เท่ากับนะครับ แล้วก็ใส่คำว่า if เข้าไปนะครับ นะครับจะใช้ค่าในเซลล์ D2 ตรงนี้เป็นเกณฑ์นะครับ นะครับขออนุญาตไปทีละเงื่อนไขนะครับเงื่อนไขที่1นะครับ ถ้า มากกว่านะครับหรือเท่ากับ 40 นะครับ นะครับจะถือว่า นะครับ จะถือว่า อ้วน นะครับขั้น รุนแรงนะครับ นะครับนี่คือ เงื่อนไขที่1นะครับ ต่อมานะครับ ตามด้วยเงื่อนไข ที่2นะครับตามด้วยเครื่องหมาย นะครับคอมมานะครับ นะครับ ใช้ฟังก์ชันเดิมครับ if นะครับ นะครับ ใช้ค่าเดิมเลยครับ ต่อมานะครับ มีค่าตั้งแต่ นะครับ ผมให้เป็นมากกว่า หรือเท่ากับ 30 นะครับจะถือว่าอ้วนนะครับเกณฑ์ที่2นะครับ นะครับต่อมาเกณฑ์ที่3นะครับ เงื่อนไขที่3นะครับ ใช้ if เหมือนเดิมเลยครับ สามารถประยุกต์ได้กับทุกๆงานเลยนะครับ 25 นะครับ อันนี้ถือว่าน้ำหนักเกินนะครับ ต่อมาเกณฑ์ที่ 4 นะครับ นะครับ10มากกว่าหรือเท่ากับ 18.5 นะครับ ถือว่าปกตินะครับ สิ่งที่เราต้องการให้แสดงนะครับ ผลตามเงื่อนไขเนี่ยจะต้องอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับ หรือว่าเครื่องหมายอัญประกาศนะครับ จะเป็นตัวเลข จะเป็นตัวอักษรอะไรได้หมดนะครับ แล้วแต่คำที่เราต้องการให้แสดงนะครับ ต่อมานะครับ เข้าสู่เงื่อนไขสุดท้ายนะครับ ตัวอย่างนี้ก็มี 5 เงื่อนไขเหมือนกันนะครับ ต่ำกว่า 18.49 นะครับ ผมก็นะครับใช้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเลยนะครับ 18.49 นะครับ จะถือว่านะครับ น้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ ก็เสร็จทั้ง 5 เงื่อนไขนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ จะต้องตามด้วยเครื่องหมายวงเล็บปิดนะครับ เท่ากับจำนวนเงื่อนไขที่เราตั้งนะครับ อันนี้อยู่ 5 เงื่อนไขนะครับ ก็ต้องมีวงเล็บปิดทั้งหมด 5 อันนะครับ ในนั้นก็ enter ได้นะครับ เช็คผลนะครับ ก็ค่าจะได้ประมาณตามนี้นะครับ อย่างคนที่ 1 นะครับ คนที่ 1 มีค่าดัชนีมวลกายอยู่ที่ 24.61 นะครับ ก็นะครับอยู่ในนะครับเกณฑ์ปกตินะครับเดี๋ยวผมก๊อปสูตรไปยังคนที่เหลือได้เลยนะครับ นะครับเรามาดูชัดๆกันนะครับ ก็จะเห็นว่ามีคนที่อ้วนขั้นรุนแรงนะครับ ก็คือคนนี้เนาะนะครับ ค่า BMI อยู่ที่ 40.37 เห็นไหมครับ ก็จะตรงตามเกณฑ์ที่เราตั้งทุกอย่างนะครับ อันนี้สามารถไปประยุกต์ใช้งานด้านได้ต่างๆ ได้เลยนะครับ ตัวอย่างนะครับ ยังสามารถประยุกต์ใช้กับงานอีกหลาย ๆ งานได้นะครับ แล้วแต่พวกเราจะไปดัดแปลงเลยนะครับ ในการใช้ฟังก์ชัน if